Brand Awareness Survey นะคะ เป็น ซี เอ็กซ์ Research ประเภทหนึ่งที่ใช้ชี้วัดว่าผู้บริโภคเนี่ยรู้จักแล้วก็จดจำแบรนด์ของเราได้ดีแค่ไหน ซึ่ง Brand Awareness มันเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของ Customer Journey ถ้าลูกค้าของเราไม่รู้จักแบรนด์เราไม่รู้จักสินค้าของเรา มันก็ยากที่เราจะขายสินค้าได้ Brand Awareness นะคะ จะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ เลเวลด้วยกัน เลเวลที่ หนึ่ง Unaware of Brand ก็คือกลุ่ม Consumer เนี่ยเขาจะไม่รู้จักแบรนด์เลย ส่วนใหญ่มันก็จะเป็น Product ที่เพิ่งเริ่มเข้าสู่ตลาดใหม่ๆ ซึ่งในตัวของ Marketing เองจะต้องศึกษาว่ากลุ่มผู้บริโภคเป็นใคร แล้วก็จะใช้ช่องทางไหนที่มันเหมาะสม แล้วก็ใช้วิธีการสื่อสารแบบไหนที่จะทำให้เขาเข้าใจในตัว Product นะคะ เลเวลที่ สอง ค่ะ Brand Recognition ก็คือกลุ่มลูกค้าเนี่ยสามารถจดจำแบรนด์ของเราได้ แต่ต้องมีสิ่งกระตุ้นเขา อย่างเช่น ให้เขาดูโลโก้ ให้เขาดูโฆษณาของตัวสินค้านะคะ เลเวลที่ สาม ค่ะ Brand Recall Brand Recall ก็คือการที่กลุ่มผู้บริโภคเนี่ยสามารถจดจำแบรนด์ของเราได้เองเลยนะคะ โดยไม่ต้องมีสิ่งกระตุ้นนะคะ เห็นปุ๊บรู้เลยว่าเป็นแบรนด์อะไร แต่ว่าในในส่วนนี้ค่ะ Marketing เนี่ยจะต้องมีวิธีการสื่อสารให้ผู้บริโภคเนี่ยเห็นความแตกต่างของแบรนด์เรา แล้วก็แบรนด์ของคู่แข่งนะคะ ส่วนเลเวลที่หนึ่ง เลเวลสูงสุดเลยคือ Top of Mind แปลว่าลูกค้าเนี่ย นึกถึงแบรนด์ของเราเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นแบรนด์ที่มีความแข็งแกร่ง เพื่อที่จะทำให้อยู่ในใจของผู้บริโภคนะคะ ตัวอย่างนะคะ Brand Awareness Survey แบบสั้นๆค่ะ คำถามที่หนึ่ง แบรนด์อะไรที่คุณนึกถึงเป็นแบรนด์แรก ถ้าพูดถึงร้านสะดวกซื้อ จะเป็น Open End นะคะะสมมุติตอบ เซเว่น อีเลฟเว่น ข้อสองค่ะ มีแบรนด์อะไรอีกบ้างที่คุณนึกถึงเมื่อพูดถึงร้านสะดวกซื้อนะคะ ตรงนี้มันแล้วแต่ respondent ว่าจะจำได้กี่แบรนด์ไม่จำกัดนะคะ สมมุติตอบอ่ะ Family Mart ซี เจ จำได้แค่สองแบรนด์ ถัดไปอะค่ะ ข้อสามเนี่ยเขาก็จะให้ดูโลโก้หรือให้ดูหนังโฆษณาของแบรนด์นั้น แล้วเขาก็จะถามว่ารู้จักแบรนด์นี้ไหม โดยที่ว่าจะไม่จะไม่ถามเซเว่นไม่ถาม Family Mart ไม่ถาม ซี เจ ซ้ำแล้วนะคะอ่ะเขาก็จะถามอ่ารู้จักแบรนด์นี้ไหมอ่ารู้จักค่ะ Big C อ่ะเขาก็จะลงข้อมูลไป รู้จักแบรนด์นี้ไหมอ่าสมมุติเห็นโลโก้แล้วเอ๊ะงงไม่คุ้นเลย ไม่รู้จักค่ะ ก็จะลงข้อมูล อ่ารู้จักแบรนด์นี้ไหมอ๋อโลตัสรู้จัก